ทดสอบปั๊มน้ำซับเมิส AC/DC นะครับผม ใช้ได้ทั้งระบบโซลาร์เซลล์และไฟฟ้า 220 โวลต์นะครับผม ทดสอบกับแผง MONO 450 วัตต์นะครับ 4 แผงนะครับ ซับเมิสของ Kepeida นะครับผม 1,500 วัตต์นะครับผม ตอนนี้ทดสอบฝั่งระบบโซลาร์เซลล์นะครับ ซับเมิสบอร์ด 4 นิ้ว น้ำออก 2 นิ้วครับผม ลงลึกได้ถึง 85 เมตร ได้น้ำ 10,000 ลิตรต่อชั่วโมงนะครับผม น้ำเต็มท่อครับ โอเคครับผม ต่อไปทดสอบฝั่งระบบไฟฟ้า 220 โวลต์นะครับ น้ำจะค่อยๆแรงนะครับผม โอเคครับผม น้ำเต็มท่อครับผม เรียบร้อยครับ ชุดที่ 1 นะครับ